สวัสดีครับ นักพัฒ Channel วันนี้ เหมือนเดิมครับเลิกงาน 16:30 น.เป็นเวลาเลิกงานของทางราชการนะครับ ก็ เลิกงานแล้วก็ตามนันทวันเหมือนเดิมนะครับ นอนไม่เต็มอิ่มนะครับ ง่วงทำงานก็ง่วง <laughs> ก็กลับมาดึกๆดื่นๆแล้วทีนี้ก็มาตัดต่อวิดีโออีกครับ บางทีหลับคาโทรศัพท์ก็มีนะครับผม ก็ตามนันทวันนะครับ วันนี้ก็เป็น D559 นะครับ พิกัดก็ ศรีสะเกษเนาะอำเภอขุขันธ์นะครับ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ GPS ก็จะมาพาผมมาทางเดิมมาทางสำโรงทาบนะครับอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็จะมาทางสำโรงทาบ เพราะว่า อำเภอสำโรงทาบเป็นเขตติดต่อ ของอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ คือไปศรีสะเกษทีไรผมบอกจากที่ทำงานผม GPS จะพามาทางนี้ตลอด ฮะก็ 80 กิโลครับ ระยะทาง 80 กิโลเนาะวันนี้ก็ 80 กิโลถามว่าไกลไหม ก็ไม่ไกลนะครับ ยกเปรียบเทียบบ้านโคกสะอาดเลยบ้านโคกสะอาดอำเภอเมืองสุรินทร์เนาะ บ้านโคกสะอาดไกลกว่านะครับ เพราะว่า ก็เป็นสุรินทร์ผมก็อยู่สุรินทร์บ้านโคกสะอาดก็จังหวัดสุรินทร์แต่ว่า อำเภอที่ผมอยู่คือโซนทางท่าตูมเนาะ มีบอกตรงๆนะครับ <laughs> ผมอยู่ทางโซนท่าตูมเนาะผมอยู่ทางโซนท่าตูม มันก็จะคล้อยมาทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วทีนี้ อำเภอปราสาทมันจะอยู่อีกฟากหนึ่งของตัวจังหวัดสุรินทร์เลยนะ แล้วงานที่ผมไปถ่ายบ้านโคกสะอาดปราสาท อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ผมไปถ่ายนันทวัน D955 นะครับ โว้ยอันนั้น110 กิโลเลยนะครับ110 กิโลเลย อันนี้ศรีสะเกษ80 กิโลดูสิครับ ต่างกันเป็น30 กิโลนะครับ ขนาดจังหวัดเดียวกันจังหวัดเดียวกันก็ใช่ครับ แต่ว่ามันอยู่คนละฟากกันเนาะ มันก็เลยไกล อันนี้80 กิโลแล้วมันเป็นเขตเชื่อมต่อไงศรีสะเกษสุรินทร์อย่างเงี้ยก็เป็นรอยต่อเป็นช่วงรอยต่อก็ไม่ไกลนะครับ ก็ไม่ไกล80 โลนี้ถือว่าไม่ไกลเนาะ ผมไป บุรีรัมย์วัดฉนวนในก็เป็น100 โลนะครับ เป็น100 โลเป็น100 โล ก็ถามว่าไกลไหมถ้าเปรียบเทียบกับบ้านโคกสะอาดก็พอๆกัน นะฮะก็เล่าสู่ฟังเนาะ วันนี้เลิกงานก็ตามนันทวันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อ FC FC ช่องนักพัฒน์เนี่ยช่องผมก็คือถ่ายเฉพาะนันทวันภาพยนตร์นะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็จะมีมาแจมบ้างก็จะเป็นรถแห่แต่รถแห่ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายหรอกครับ เพราะว่า รถแห่ส่วนมากเขาก็ จะแสดง ช่วงกลางวันเนาะซึ่งเป็นเวลาผมทำงานไง ผมไม่สามารถไปถ่ายทำได้นะครับ เพราะว่าผมต้องทำงาน เนาะก็ ถ้าไม่มีงานจริงๆก็อาจจะมีอย่างอื่นลงนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับ คือฐานก่อนหน้านี้ผมก็ทำการเกษตรเนาะเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ก็อาจจะมี FC ฐานเกษตรก็ยังอยู่ก็ ช่วงนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าไม่แทบไม่ได้ถ่ายเกษตรเลย ก็มุ่ง เน้นมาทางนันทวันภาพยนตร์นะครับ ก็ส่วนเกษตรถ้าไม่มี ถ้านันทวันที่แบบว่าไม่ได้ถ่ายทำ เป็นระยะนานจริงๆก็คงลงเกษตรนะครับ ก็คงลงเกษตรควบคู่กันไปนะครับแต่ว่าเกษตรจะเป็นคลิปเป็นส่วนรองนะครับส่วนหลักก็คือ หลักๆก็คือนันทวันนะครับแล้วก็ สายบันเทิงก็รถแห่ก็ถ้ามีโอกาสก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ตรงกับ เวลาปกติหมายถึงว่า9 โมงเช้า10 โมงเช้าหรือเที่ยงบ่ายอะไรเงี้ยผมก็ไปได้เสาร์อาทิตย์เนาะเพราะเป็นวันหยุดก็ไปถ่ายทำได้นะครับ ก็เล่าสู่ฟังอันนี้มาทางนี้ทางเดิมเลย GPS พามาถนนนี่แคบมาก สะพานนี่แคบมาก รถแซงกันไม่ได้นะครับต้องชะลอตรงนี้ ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเจอกันที่หน้างานเนาะที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณนะครับผม และก็สุดท้ายขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมช่องนักพัฒน์ชาแนลนะครับ ขอบคุณครับเจอกันที่หน้างานสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ